และนี่คือ FIT CHECK ของเราวันนี้ครับ พร้อมไปลุยตลาดมังวอน วันนี้เราจะมาลองตลาด มังวอนนะ คืออยากกินแบบแนวแบบตลาดมั่ง บรรยากาศก็แบบว่าเฮ้ยดูมีความ local นะ เฮ้ยนี่น้อย
เป็น bun steam bun
เออน้ำแข็งมั้ง
มีน้ำอีมะแล้วอ่ะอ๋อน้ำแข็ง
บรรยากาศในตลาดจะเป็นประมาณนี้ มาเกาหลียังไม่เคยเที่ยวย่านอย่างนี้เนาะ ย่านแบบตลาดอะส่วนใหญ่ก็ไปย่านแบบวัยรุ่น ระหว่างทางก็จะมีร้านขายออมหมูนะครับต๊อกป๊อกกีเยอะมากๆ เรียงกันแบบนี้เลย มีบรรยากาศของคุณป้าที่ซื้อผักเพื่อเอาไปทำอาหารนะครับ มีร้านขายส่งผลไม้ ซึ่งราคาผลไม้ถูกมากโดยเฉพาะองุ่นร้านนี้ครับ
60หรอ คือเจอองุ่นแบบ 67 บาท
66 บาท
66 บาท ถูกมากเลยอ่ะ
ร้านเกี๊ยวร้านนี้ก็น่ากินมากเสียดายไม่ได้ลองครับ นอกจากนั้นก็มีแฟชั่นนะครับแบบคุณป้าเกาหลี
มาถึงแล้วนะครับ Enjoy the taste มังวอน K Market